Happy Kiss Game สิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นในตอนนี้นั้น คือการต่อสู้การปะทะกัน ระหว่างสมองของจักรกล กับสมองของมนุษย์ เราจะมาดูกันว่า สมองของใครกันแน่ที่แน่กว่ากัน ระหว่างน้องทองกับ ซี พี ยู ใครจะมีมันสมองมากกว่ากัน เราจะมาดูกันเลยในตอนนี้ เริ่มการประลอง ในเป้าแรกนั้นถือว่าเรียกได้ว่าเป็นเป้าชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ สิ่งที่เราควรทำในเป้าแรกนั้นคือการข่มศัตรูก่อน โดยการดูว่าอีกฝ่ายนั้นใช้ค้อน เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายต้องคิดว่าเราจะใช้กระดาษ งั้นเราต้องใช้ค้อนในการตัดสินศึกครั้งนี้ เฮ้ย ถึงรอบแรกจะพลาด แต่เมื่อถึงเป้าที่สองแล้วนี่แหละคือเป้าชี้ชะตา เพราะเมื่อรอบแรกเราแพ้แล้วก็ รอบสองอีกฝ่ายต้องไม่คิดแน่เลยว่าเราจะใช้ค้อนเหมือนเดิมในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกค้อน เฮ้ย ในเมื่ออีกฝ่ายเอาชนะเราด้วยกระดาษมาแล้วสองรอบ จะไม่มีใครคิดหรอกนะว่าจะชนะโดยการใช้สามรอบน่ะ เราจะใช้ค้อนในศึกครั้งนี้ <laughs> เป็นไปตามที่ผมคาดการเอาไว้ จากที่ผมคาดการเอาไว้นั้น ถ้าผมแพ้ด้วยค้อนถึงสามตาติดแล้วก็ อีกฝ่ายต้องคิดว่าเราจะใช้กรรไกรเพื่อจัดการกระดาษของมันแน่นอน แต่ความจริงแล้ว เราจะใช้กระดาษเพื่อจัดการค้อนของมันที่จะมาจัดการกรรไกรของเรานั่นเอง <laughs> เป็นไปตามแผน ส่วนในจุดนี้นั้นเราขอใช้กระบวนท่าสับปรับการตัดสินใจเลยก็แล้วกัน อีกฝ่ายต้องคิดว่าเราจะใช้กระดาษ แต่จริงๆแล้วเราจะใช้ค้อน <laughs> มันรู้ได้ไงวะ เฮ้ย แต่จริงๆแล้วกระบวนท่านี้จะมีคอมโบต่อเนื่องอยู่อีก อีกฝ่ายจะคิดว่าถ้าเราใช้ค้อนแล้วแพ้ทันที ต้องไม่ใช้ค้อนอีกแน่ แต่จริงๆแล้วเราจะใช้ ค้อน ฮีเสมอวะ แต่การเสมอครั้งนี้ก็เป็นเพียงแค่การลองใจศัตรูเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วเราจะใช้กระบวนท่าไม้ตายที่เราเก็บซ่อนไว้นาน นั่นก็คือ กรรไกรยังไงล่ะ <laughs> กรรไกรของข้าน่ะไร้เทียมทาน ส่วนแผนต่อไปก็เรียกได้ว่า สูงสุดคูณสูตรสามัญกลับมาจุดเดิมหรือว่ากรรไกรเช่นเดิมนั่นเอง ใช้กรรไกรปิดสัจฉากไปเลยอะ เออปิดฉากจริงๆด้วย ถ้าสังเกตการเคลื่อนไหวของมันดีๆนั้นจะเห็นได้ว่ามันไปข้างหน้ากับหลังไปข้างหน้ากับหลังมันอาจจะสื่อความหมายบางอย่างอยู่ แต่ความหมายนั้นอาจจะแปลว่า ให้เราใช้กระบวนท่าดั้งเดิมของเรานั่นเอง นั่นก็คือกระบวนท่ากระดาษปิดใจ เฮ้ยเสมองั้นเหรอ เสมองั้นเหรอ แกคิดจริงๆแล้วว่าแกจะมาเสมอกับฉันได้นะ ซี พี ยู เอาไปทำไม้ตายสูงสุดของฉันกังไก่ เอา กดผิด กดผิดเว้ยโอ้โหนะเมื่อกี้นะกดขอเราจะกดกังไก่นะเอาตัวป่านี้ชนะไปแล้วกดเพจนะกดเพจไอ ซี พี ยู มันขี้โกงจริงๆแหละ เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ bye bye นะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับยุ่งยากสารเสนมีงานยุ่งเยอะนะครับเลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะ อ่าโอเค วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่